ยุพยง องค์พี่ ก็สม ราศี เสริมส่ง หุ่นสร่าง สำอางองค์ใครเห็นก็หลง เรือนร่าง แม่นุชนา นวลน้อง งามทั้งสอง สดใส อยู่แต่สำนัก ตำหนักใน สวย สดใส ไม่สาง ช่างสวย ล้ำอารามเหลือ เสน่ห์ นิ่ม นิ่ม นวลนาง น้องสาวของพี่ มันต้องงดงามเสมอ แต่ตอนนี้สิ่งที่พี่ศรีสุพยารัตน์นั้นกุ้มพระทัยก็คือเสด็จพ่อสมิงเลิศฟ้า แล้วก็เสด็จพี่มัสลุงตอนนี้ยกกองทัพ เพื่อที่จะไปชิงตัวองค์หญิงนาตยาพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ก็นั่นน่ะสิเพคะ
แต่ก็รู้ทั้งรู้ว่าองค์หญิงนาตยาไม่ได้มีคู่ครองอยู่แล้ว
และองค์หญิงนาตยาอีกอย่างหนึ่งฝีไม้ลายมือนั้น ไม่สามารถมีใครมาเทียบเทียมได้เป็นห่วงนะเพคะเป็นห่วงเสด็จพ่อและเสด็จพี่แต่ยังไงซะเราภาวนา
อ้าวเฮ้
พี่ก็ภาวนาขอให้เสด็จพ่อแล้วก็พี่ชาย
ออกมาสองเมียเลย
นี่แม่นางข้าหลวง ใครเนี่ยรู้จักหรือเปล่า จะไม่ตกใจกันบ้างเลยหรือไงฮะ
เสด็จพี่เพคะ
น้องพี่รู้จักหรือเปล่าเนี่ย
นอนสบายอยู่คนเดียวเลย
หม่อมฉันไม่รู้จักหรอกเพคะ
แล้วเลือดท่วมตัวเลยพี่บาดเจ็บหรือง่วงนอนเนี่ย
บาดเจ็บพี่โดนฟันมา
เสด็จพี่
เอายังไงดีน้องหญิง
ถึงแม้เราจะไม่รู้จักแต่ตอนนี้เขาบาดเจ็บมายังไงซะเราต้องช่วยเหลือเขาไว้นะเพคะ
จะช่วยเหลือเขาเอาไว้ เขา เอาไว้
แกล้งกัน
สงสาร นักหนา จะช่วยไว้
และแล้วทั้งสองครับ ก็ ช่วยเหลือตรีชวด ก็ค่อยๆฟื้น
ตายแล้วแม่นางข้าหลวง ไม่มีหมอมารักษาแล้วยังไงฮะ
เพชรทองน้องพี่
ช่วยไว้แล้ว เป็นคนดีหรือเป็นคนร้ายยังไม่รู้เลย
เป็นไงน้องไหวไหม
ยังไม่หายเลย
เป็นอะไร
ถูกฟันนะช่วยแบบนี้ไม่หายต้องหอมแก้มหาย
ไม่น่าช่วยเลย
เราต้องขอขอบใจ
คุณ
แม่นางทั้งสองคนมากเลยนะที่ช่วยเหลือเราทั้งสองคนไว้
แล้วทำไมคุณถึง ถูกทำร้ายทั้งตัวมีแต่เลือดล่ะจ๊ะ
ทำไมสวยจังล่ะ
เอาครับเราไม่รับวันเลย
เอ้ยพี่ใครอ่ะ
เพชรทอง พี่ก็ไม่รู้ ที่กลางป่าแบบนี้ ไม่นึกเลยว่าจะมีสาวๆสองคน ที่สวยสดงดงามเพียงนี้ เพชรทอง พี่รู้นะว่าเจ้าคิดอะไรอยู่
รู้ได้ไง
มองตาน้องก็รู้แล้วคนอย่างพี่อ่ะ
เดี๋ยว
สวยด้วยสองคนเลย
ไว้ใจได้สิ ไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะนั่นน่ะสิไหมคะ
ไว้ใจได้ใครเจอผมไม่เคยรอดหรอก
คุณ
ฮะ ศึกสงครามไงผู้ชายไง ผู้หญิงรอด เอาไงอะพี่
ไงก็ได้ตอนเนี้ย
ไปคุยดิ
ต้องขอขอบคุณก่อน เธอจ๋า
จ้ะ
ฉันต้องขอขอบคุณมากเลยนะที่เธอช่วยเหลือฉันไว้
เดี๋ยวมานี่ดิ
ค่ะ
ก็
แล้ว
จริงๆแล้วเอาจริงนะ อยากจริงๆแล้วอยากได้ตัวนู้น แต่
ไง
นั่นไปแล้วอ่ะ ต้องตัวเก่าแล้วล่ะ
เนี่ย คู่นี้นะเหมาะแล้วสมดุลดีถ้าเป็นมวยก็พอดีอ่ะ
เก่าใช่ไหม
เราถูกฟันมา
นี่คุณ จ้ะ ซี่ไหนล่ะ ล้อเล่นนี่คุณเป็นยังไงบ้าง
เจ็บอ่ะ
เจ็บตรงไหน
เจ็บตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
เจ็บตรงนี้ไม่เท่าไหร่แต่เจ็บตรงนี้หนักกว่าเนี่ย
เอางี้ละกันเดี๋ยวฉันจะช่วยรักษาคุณเองจ้ะ
เอาไงเอาแล้วแต่เลย
นะ
แล้วแต่เลย
ช่วยหน่อยนะ